พี่น้อง วันนี้เมนูต้มอึ่งนะคะพี่น้อง
อึ่งไข่แน่บ่ไข่แน่อีก
อึ่งไข่แน่บ่ไข่แน่เพิ่นว่า เมนูต้มอึ่ง อึ่งหยังเนี่ย อึ่งเผาเหรอ เดี๋ยวคน
เดี๋ยวสุกมันลงก่อน
เอาส้มลงเลย ใส่ส้มติ้วนำบ่
โอ้ย ฝนตกอยู่เมื่อคืน
มาเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินอึ่งเด้อค่ะพี่น้อง ต้มอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละ อยู่สวนคือเก่าแล้วพี่น้อง
เทน้ำมาโป้งเสร็จตีนเจ้าของ
นะ อันนี้ใส่ผักส้มติ้ว ส้มผสมใส่ส้มใบมะขามอ่อนเข้าไปนำเลยพี่น้อง
รอสักครู่ครับ
พี่น้องใส่ใบมะขามอ่อนพร้อม เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย กำลังฟด กำลังฟดค่ะ แม่ถึงแม่ไข่แม่บ่ไข่เพิ่นว่าบ่ได้ก้านเด้อพี่น้อง ซื้อเพิ่นมา ก้านบ่เป็น โอ้ย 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 คือฮ้อนแท้นี่พี่น้อง เอ้ย พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ รอจักหน่อยก่อนนะพี่น้อง หอมพี่น้องเอ้ย หอมหอม แซ่บปะ โอ้ย ได้ที่แล้วพี่น้อง นัว แซ่บ คักคักคัก หอมแล้วพี่น้อง บัดนี้สุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ มา มาเลยค่ะ มา นัวๆ นำกัน ปิดแก๊สได้ค่ะพี่น้อง บัดนี้ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พุ้นนะ ไข่เต็มท้องอึ้งลึงอ่างลางเลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ
น้ำซดก่อน
ไปค่ะ พร้อมทานมานี่ค่ะ
เอ้ย
ค่ะพี่น้องมานี่ พร้อมทานค่ะพี่น้อง ต้มอึ่งขาดบ่ได้ก็คือตำมะละกอค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆ เหมือนกันเลยค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง กินอยู่นาโคกมานี่ สวนยาง แซ่บคัก กินอยู่สวนยางนี่แหละพี่น้อง ก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ